ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์ Xzelix มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วครับ จัดไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากแบรนด์ Xzelix นะครับแบรนด์ไทยเนี่ยแหละมานำเสนออีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่าแบรนด์ Xzelix เนี่ยก็ สนับสนุนนะครับช่องผมเป็นแบรนด์แรกๆเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ทดสอบใช้งานรวมไปถึงรีวิวนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาคือของแบรนด์เนี่ยเขาดีจริงนะเริ่มตั้งแต่ในเซตแรกเลยก็ เน้นไปที่เรื่องถุงเท้าเป็นหลักก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับถุงเท้า Xzelix Explosive Grip นะครับก็จะเป็นครึ่งแข้งเนาะมันจะเป็นถุงเท้ากันลื่นซึ่งผมทำรีวิวแล้วล่ะลองลงไปดูนะครับติดมากนะแล้วก็อันนี้แบบเป็นข้อเว้าหน่อยนะครับก็คือ Xzelix Express Grip นะครับเป็นถุงเท้ากันลื่นเหมือนกันคือผมติดใช้งานเลยนะเพราะว่า พอใส่ถุงเท้ากันลื่นปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าการวิ่งอะครับ มันทำให้เท้าเราไม่เขยื้อนอันนี้คือชอบมากๆนะครับรวมไปถึงเวลาไปเตะบอลด้วย ถ้าไปวันไหนที่ผมไปเล่นฟุตบอลอาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะนานๆไปทีแต่ว่าก็ชอบที่จะใส่ถุงเท้ากันลื่นอยู่แล้วอันนี้คือเรียกได้ว่าตัวชูโรงของแบรนด์ Xzelix เลยนะครับแนะนำนะอันนี้ชอบจริงๆนะครับส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นรัดน่อง Xzelix Rapix นะครับซึ่งผมเอาไปใช้งานนะครับแล้วก็ทดลองเรียกได้ว่าสวมใส่นะครับเอาไปลงฮาล์ฟมาราธอนที่บางแสนด้วยนะครับก็คิดว่าใช้งานมาพอประมาณและ unbox ไว้แล้วใช่ไหมครับสเปครายละเอียดนะเดี๋ยวความรู้สึกของการใช้งานยังไงเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับแบรนด์นะรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกว่าดียังไงเดี๋ยวได้รู้กันนะครับแต่วันนี้นะครับแบรนด์ Xzelix มีผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดมาเลยนะครับนั่นก็คือ นี่เลย ชุดวิ่งนะครับชุดวิ่งก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับเสื้อวิ่ง Xzelix นะครับรวมถึงกางเกงวิ่งด้วยนะครับเป็น Lighting Edition นะครับ Lighting Edition Lighting คืออะไรสายฟ้าใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราลองไปแกะดูไหมครับว่า หน้าตาเป็นยังไงวัสดุเนื้อผ้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวลองไปรับชมกันได้เลยครับ เอาละครับเราลองมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับแสงจ้าไปวะเนี่ย อันนี้เสื้อก่อนนะครับดูจากแพ็กเกจก่อนนะครับแพ็กเกจก็เป็น ถุงพลาสติกที่ดูดีเลยนะดูดีเลยนะครับก็มีสัญลักษณ์ Xzelix นะครับ Join the Game คอนเซปต์ของทางแบรนด์เลยนะครับสนุกกับการออกกำลังกายนั่นเอง Engineer for Performance นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีเพื่อเขาเรียกอะไร performance อะทับศัพท์ได้ไหมอะแล้วก็ Design for Style นะครับ Xzelix อ่ะเริ่มจากตัวเสื้อก่อนละกัน แกะเข้าไปเลยนะครับ นี่แกะครั้งแรกเลยนะได้มานานแล้วต้องขอโทษด้วยครับเพิ่งจะมีเวลานะไปบ้ารองเท้า หลายๆอันนะเอาละ และนี่ก็คือ Xzelix นะครับตัวเสื้อนะครับ Lighting Edition <laughs> ก็จะเป็นลักษณะสายฟ้าเห็นไหมฮะ สายฟ้าเป็นลายสายฟ้านะครับเสื้อ เป็นสีน้ำเงินส้มสลับกันนะครับตัวนี้เลยนะครับตัวแบรนด์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยผ้าดีว่ะ ผ้าดีนะ ต้องบอกก่อนครับว่าสำหรับเสื้อในคอลเลกชันเนี่ยครับจะมี3แบบให้เลือกเลยเนาะก็จะมีแบบ singlet เสื้อกล้ามด้วยนะแล้วก็แบบนี้ที่ผมได้มานะครับนี่แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย พาม จะเป็นแบบแขนกุด นะเป็นเสื้อแบบแขนกุดนะครับตัวนี้แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเสื้อแบบมีแขนนะครับเพราะฉะนั้นก็ออกแบบมานะครับผลิตมาเพื่อนักวิ่งทุกท่านเลยนะครับบางท่านอาจจะชอบแบบมีแขนเพราะว่าเขินจักแร้หรือว่าเขินแขนเหมือนทำไมเสียงเนอะอย่างนี้เหมือนผมเมื่อก่อนอ่ะผมก็ไม่ใส่พวกเสื้อกล้ามเสื้อแขนกุดเลยนะเพราะว่าเขินแขนนะแต่ว่า ท่านใดที่ไม่ชอบนะครับก็จะมีทั้งแบบที่เป็น singlet นะครับเสื้อกล้ามเลยนะครับ singlet เลยแล้วก็แบบนี้นะครับจะเป็นเสื้อเรียกว่าแขนกุดละกันนะครับของทางแบรนด์นะครับมี3แบบให้เลือกตามที่ต้องการหรือว่าที่ถนัดเลยแต่ผ้าดี เนาะผ้าดีนะครับตรงนี้ทางแบรนด์บอกว่าเป็นผ้าที่ใช้เทคโนโลยี Extra Dry Flow นะครับก็คือดูดซับเหงื่อจากผิวให้ระเหยได้เร็วพูดง่ายว่าแห้งสบายระบายอากาศดีนั่นเองนะครับผ้าจริงๆทางแบรนด์เขาบอกว่าปกติเนี่ย เป็นผ้าที่ใช้กับแบบทางแบรนด์นอกเท่านั้นนะแต่เอามาใส่ในนี้นะเป็นผ้าเรียกว่า super microfiber เลยเนาะเป็นผ้าจากต่างประเทศน้ำหนักเบา ผิวสัมผัสคือนุ่มสบายเลยอ่ะ เนี่ยไม่ว่าจะใส่แบบเล่นกีฬาอะไรก็ได้นะครับใส่วิ่งใส่เล่นบาสก็ได้เนอะเสื้อแขนกุดอย่างนี้ใส่เล่นบาสก็ได้นะแต่ว่าก็เน้นทางวิ่งอะครับใส่เตะบอลก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือผ้าค่อนข้างดีเลยนะถ้าสังเกตว่าเข้าไปดูใกล้ๆอะครับด้านนอกนะผ้าจะเป็นแบบเรียบๆลื่นๆนะมันจะสัมผัสและเย็นซับเหงื่อดีนะมีความบางนะแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตะข่ายเห็นไหม เนี่ยไอ้โทษทีนี่มันด้านหน้าลื่นๆนะ ผ้าลื่นๆให้สัมผัสแบบเย็นสบายนะแล้วก็แห้งไวนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยใช้ตะข่าย Extra Dry Flow นี่เป็นผ้าตะข่ายเห็นไหมฮะโปร่งแสงเลยนู่น เห็นไหมโปร่งแสงจัดเลยเห็นเลยนะครับว่าเป็นผ้าโปร่งแสงนะครับก็คือช่วยให้ระบายอากาศและเหงื่อได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็รวดเร็วนั่นเองนะครับอันนี้ผมว่าโอเคเลยแล้วก็กิมมิคอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบพูดนะครับในรองเท้าวิ่งเนาะในรองเท้าวิ่งเนี่ย พวก reflect สำคัญนะ ตัวนี้แบรนด์ก็มีนะสัญลักษณ์ Xzelix ตรงเนี้ยเป็น reflect นะครับ สว่างวาบเลยเผื่อรองเท้าคนไหนที่ไม่มี reflect นะ ก็ตรงนี้ช่วยได้เนาะนี่ ด้านหลังก็จะมี reflect ตรงๆตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งนะครับ อย่าเอาเสื้อไปใส่ในกางเกงซะจนไม่เห็น reflect แล้วกันเนาะก็ถ้ากลางคืนอ่ะก็ตรงเนี้ยเป็น reflect สะท้อนแสงนั่นเองนะครับ แล้วก็ อันนี้เทคโนโลยีนะครับที่บอก Extra Dry Flow นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสผมจะเอาไปลองสวมใส่นะครับ แล้วก็ มาเล่าให้ฟังสั้นๆในคลิปต่อๆไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสื้อก่อนนะครับ มาดูถัดไป กางเกงบ้างนี่ ในนี้คือกางเกง ตัวถุงเดียวกันแบบเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกางเกงของเขา เฮ้ยผ้าดี คือเพิ่งแกะไง ได้มาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แต่เพิ่งมีโอกาสแกะไงครับ เฮ้ยผ้าดี ขอบยางก็ดีอ่ะ ชอบขอบยางยืดแบบนี้ว่ะ เนาะมันจะไม่ระคายเคือง จริงๆ วิตภาพพริ้วๆดีๆเลยอะครับ จริงๆนะอ่ะสเปคก่อน บอกราคาก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปย้ำท้ายคลิปอีกทีหนึ่งตัวเสื้อเนี่ยทั้ง 3 แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ singlet เสื้อกล้าม เสื้อแขนกุดแบบนี้ หรือว่าเสื้อมีแขนนะครับ ราคา 990 บาท เท่ากันทั้งหมดนะครับ ทีนี้มาดูกางเกงบ้าง ก็จะมีป้ายแท็กป้ายแท็กก็ทำดีเนาะเดี๋ยวไปบอกวิธีบำรุงรักษาอะไรกันอีกทีแล้วกันเนาะเอาล่ะตัวกางเกงนี่ครับ ผ้าก็จะใช้เป็นไมโครโพลีเอสเตอร์คุณภาพระดับพรีเมียมเลยเนาะน้ำหนักเบา เบาจริงนะ รู้สึกได้เลยว่าเบามากแล้วก็ ยืดหยุ่นดีอ่ะเฮ้ยนี่มันแบบ วัสดุแบบเหมือนแบรนด์นอกแบบพวก Aero Swift เลยพูดถึงได้ไหมพูดไปแล้ว <laughs> เหมือนแบบ Nike Aero Swift หรือว่าพวก Adizero เลยอ่ะจริงเนาะราคาเท่าไหร่เนี่ย ราคาตัวนี้บอกได้เลยไหม1,090 บาท เฮ้ย จริงผ้าดีอยากให้ลองเนี่ย อันนี้ผมพูดเฉยๆได้ไหมครับตัวเสื้อก็ดีนะเสื้อคือผ้าแบบผ้าเป็นผ้าที่พรีเมียมเลยล่ะแต่กางเกงนี่แหละเฮ้ยกางเกงดีผมชอบพี่จริงๆนะเนื้อผ้ามันจะบางแล้วก็เรียบลื่นนะครับน้ำหนักเบามากแหละรู้สึกได้เลยสัมผัสที่ดีแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับดูดซับความชื้นได้ดีเฮ้ยไม่ได้ดูดซับดีก็คือระบายอากาศได้ดีนั่นเองนะครับยางขอบนี่ยาง ขอบเอวเนี่ยผมชอบเลยนะ เดี๋ยวไปลองใส่ดูดีกว่าทาบก่อน เดี๋ยวลองใส่ให้ดูไหมเดี๋ยวลองใส่ทั้งชุดให้ดูไหม นะครับตัวยางยืดดีเลยอ่ะแล้วนุ่มด้วยนะขอบยางยืดตามขอบเนี่ยคือนุ่มมาก นุ่มสบายเลยนะบางเบามากแล้วก็นี่ด้านหลังก็จะมีซิปตรงนี้เนาะ เอาไว้ใส่ อะไรล่ะ ใส่เหรียญใส่กุญแจรถอะไรเงี้ยโทรศัพท์น่าจะเข้าไม่ได้นะใส่พวกเงินบัตร ATM กุญแจรถอะไรเงี้ยได้นะนี่มีซิปอยู่ด้านหลังด้วยนะครับซับในมีซับในด้วยนะใช่ไหม เป็นซับในแบบนี่ซับในแบบบิกินี่นะแบบกางเกงในซับในนี่โคตรยืดเลยแล้วก็เป็นผ้าแบบ power net นะครับมีความยืดหยุ่นสูงยืดจริงนี่ตรงเป้าใช่ไหม ตรงเป้าให้ยืดให้ดูดูดิ ยืดหยุ่นสูงมากนะระบายอากาศได้ดีเลยมันเป็นลักษณะตะข่ายอ่ะเห็นไหมฮะ ตะข่ายโปร่งๆเหมือนกันนี่ ดูนุ่มไปหมดเลยอ่ะใส่แล้วน่าจะสบายสุดๆเลยนะเนาะเนี่ยตัวขากางเกงเขาก็แบบ เรียบๆไปเลยอะครับเห็นไหมจะไม่มีตะเข็บนะเขาทางแบรนด์เขาใช้ชื่อว่าเทคโนโลยี Free Cut Edge นะครับใช้เลเซอร์ในการตัดผ้านะก็คือไม่ต้องแบบใช้กาวหรือว่าด้ายมาเย็บปลายขากางเกงอ่ะน้ำหนักเบามากนะเบามากเบาเท่าไหร่วะชั่งได้ไหมจากเครื่องชั่งเซินเจิ้น แต่อันนี้มันมีแท็กป้ายด้วยอะแท็กป้ายด้วยดึงออกไปเลยดึงออกไปเลย ลองดูน้ำหนักกางเกง95 กรัม ไม่ถึงขีดเด้อ ดูดิไม่ถึงขีดไซส์ M นะไซส์ M ประมาณ95 กรัม เบาจริงคือมันเป็นกางเกงไม่ใช่แบบกางเกง2นิ้วหรือว่า3นิ้วที่แบบซิ่งๆด้วยนะกางเกงแบบ ถ้าใครที่แบบเขินๆแบบที่จะใส่กางเกงสั้นๆอ่ะ มันก็จะยาวอย่างนี้หน่อยนะครับแต่น้ำหนักเบาจริงเนี่ย ดูตามขอบมันจะแบบทิ้งไม่มีแบบเย็บตะข่ายตะเข็บหรืออะไรเลยเนาะ เนี่ยตามเนี่ยครับเทคโนโลยี Free Cut Edge เนี่ยเนาะเบามากนะครับแล้วก็ ตรงนี้สกรีน นะครับก็จะมี reflect เหมือนกันตัวแบรนด์นะครับนี่สัญลักษณ์แบรนด์ Xzelix ก็จะเป็น reflect สะท้อนแสงเช่นเดียวกันนะครับ นี่ ด้านหลังด้วยนะ Xzelix Extra Dry Flow นะครับก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ reflect เหมือนกันนะครับเขาใช้ทางแบรนด์บอกว่าใช้เทคโนโลยี polyfilm นะครับ คือเบาและทนทานนะสกรีนสายฟ้าตรงเนี้ย เดี๋ยวก็ไปว่ากันอีกทีเนาะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการดูแลรักษาด้วยนะเดี๋ยวผมไปสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับมีเชือกนะถ้าใครกังวลนะมีเชือกอยู่ตรงนี้นะครับดูดีแหละ เดี๋ยวลองดูได้ไหม ผมอยากรู้ว่าทางแบรนด์เห็นบอกว่าใส่ iPhone 15 Pro Max ได้ ของผมมันเป็น Samsung S24 อ่ะมัน จะยาวหน่อยอ่ะคือไอ้ช่องเนี่ยมันใส่ได้นะแต่ผมต้องถอดเคสออกเนาะผมต้องถอดเคสออกเพราะว่า เคสด้วยความที่เคสเป็น Casetify อะครับมันหนาด้วยนะถ้าถอดเคสออกเอาทำให้ดูก็ได้วะขนาดนี้ละ จะลองดูเนี่ย S23 Ultra นะนี่มีสายมูด้วย มันจะยาวหน่อยอะ เอาได้ว่ะ ถ้าเป็นเคสบางๆหรือว่าไม่ใส่เคสอะครับ ใส่เข้าไปได้นะไอช่องซิปข้างหลังอ่ะขอโทษด้วยครับที่บอกว่าไม่ได้เนาะใส่ได้ใส่ได้นะแต่ว่าถ้าเคสหนาๆอย่างของผมเนี่ยใช้ Casetify เนี่ยหมดสิทธิ์นะแต่ว่าถ้าเป็นแบบ เคสบางๆหน่อยผมว่าใช้ได้นะใส่ได้โอเค นั่นเอง นี่ก็เป็นเฮ้ยภาพรวมผมชอบกางเกงว่ะ กางเกงตัวนี้ 1,090 บาท ย้ำอีกทีนึงได้ไหมเสื้อทั้ง3แบบนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกล้ามเสื้อแขนกุดเสื้อมีแขน990นะกางเกง 1,090 2อย่างบวกกันก็คือ เท่าไหร่ครับ 1,980 บาทได้ชุดวิ่งดีๆเลยนะเดี๋ยวเรื่องไซส์กับตัวการบำรุงรักษาเดี๋ยวไปว่ากัน ท้ายคลิปนะครับเอาละครับตอนนี้ผมก็ลองสวมใส่นะครับเสื้อ Xzelix นะครับ Lighting Edition นะครับก็พอดีเลยนะ พูดถึงเรื่องไซส์ตรงนี้เลยได้ไหมพูดเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขึ้น size chart ให้ดูด้วยเนาะก็จะมีตั้งแต่ XS เลยนะครับนี่เข้าไปดูใกล้ๆไหมให้เข้าไปดูใกล้นี่อันนี้เป็นแบบเสื้อแขนกุดนะก็ใส่วิ่งก็ได้ไปเรื่องไซส์ก่อนดิสำหรับไซส์นะครับจะมีตั้งแต่ XS เลยก็คือหน้าอก35นิ้วนะครับไซส์ S 37นิ้วไซส์ M ของผมเนี่ยใส่ไซส์ M หน้าอกจริงแบบวัดตรงนี้ไม่นับพุงนะได้38ก็เลือกตัวนี้มานะครับไซส์3ไซส์ M ขนาดหน้าอก39นิ้วนะครับไซส์ L 41นิ้วนะครับแล้วก็ใหญ่สุดที่มีตอนนี้ก็คือ XL หน้าอก43นิ้วนะครับ ความรู้สึกก็ ดีนะครับเป็น วัสดุผมนึกถึงแบบ ลักษณะคล้ายๆแบบเสื้อบอลดีๆอย่างหนึ่งเลยนะ ผ้าดีข้างหน้าเนี่ยคือแบบรู้สึกเย็นนะครับรู้สึกเย็นนะครับแต่ว่าก็จะเป็นความหนานะครับหนาที่มากกว่าด้านหลังเนาะเพราะว่าด้านหลังจะเป็นตะข่าย เห็นปะวะ ด้านหลังจะเป็นตะข่ายลักษณะนี้เนาะมี reflect ตรงนี้ด้วย reflect สะท้อนแสงนะครับก็พอดีเลยนะใส่แล้วก็ดูรู้สึกแบบ ร้อนแรงอ่ะร้อนแรงเหมือนแบบหน้าร้อนเลยนะ990 บาทนะสำหรับเสื้อนะครับกางเกง ทีเด็ดนี่ผมชอบที่กางเกงว่ะพี่จริงๆ กางเกง Xzelix คือผ้าดีจริงๆ ผ้ามันทำให้นึกถึงอย่างที่ผมบอกอ่ะแบบ feel แบบ Aero Swift ของ Nike เลยนะผ้ามันจะแบบบางๆเบาๆอ่ะเนี่ยลองดูสิครับ จะให้ดูอะไรนี่เปิดแอบเปิดเดียวนิดนึงนะที่ชอบที่สุดเลยนะครับก็คือวัสดุเนื้อผ้าของกางเกงเนาะเนื้อผ้าของกางเกงรวมไปถึงตัว ขอบยางยืดขอบยางยืดแบบเนี้ยชอบมากนุ่ม คือไม่รู้สึกรัดเลยอ่ะ นะชอบจริงๆแล้วก็มีอย่างที่ผมบอกมีตัวซิปด้านหลังเนาะให้ดูแล้วใช่ไหมด้านล่างตรงชายขากางเกงอะครับชายกางเกงเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมเอ่ย ตัวชายกางเกงนะครับมันก็แบบไม่มีขอบมาให้รู้สึกระคายเคืองเนาะความยาวก็กำลังดีนะ ถ้าใครที่ไม่ชอบสั้นๆนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมอาจจะติดสั้นไปแล้วแต่เมื่อก่อนอะ ผมมองว่าไอ้7นิ้วก็ยาวไปอยู่แล้วล่ะ5นิ้วก็ยาวไปไอ้2นิ้ว3นิ้วเมื่อก่อนผมก็คิดว่าสั้นไปนิดนึงนะมันจะแบบโอ้ย เขินๆแต่ตัวนี้ 4.5 นิ้วนะครับ 4.5 นิ้วก็กำลังดีเนาะกำลังดีแต่ว่าผ้าดีจริงๆเนาะแล้วก็เรื่องไซส์เดี๋ยวขึ้น size chart ให้ดูนะครับไซส์จะเป็น L เนาะเป็น L ก็คือไซส์ S นะครับไซส์ S จะเป็นขนาด L ตั้งแต่ 26 ถึง 31 นิ้วนะครับไซส์ M ของผมตัวนี้นะ ไซส์ M ก็คือ 28 ถึง 33 นิ้วนะครับแล้วก็ไซส์ L 31 ถึง 36 นิ้วแล้วก็ใหญ่สุดก็คือไซส์ XL นะครับ XL ก็คือจะเป็น 33 ขยายได้ถึง 39 นิ้วนั่นเองนะ size chart ขึ้นแล้วนะครับย้ำเรื่องราคาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับราคาก็คือเสื้อนะครับ990 บาททุกแบบไม่ว่าจะเป็นแบบนี้แขนกุดนะครับแบบ singlet หรือว่าแบบมีแขนราคาเดียวกันนะครับส่วนกางเกงชอบจริงนะกางเกงนี่ผมว่าคุ้มอ่ะ1,090 บาท แต่ว่าถ้าซื้อทั้งชุดมันก็เข้ากันนั่นแหละนะเข้ากันพอดีส่วนกางเกงมันจะมีเป็นแบบสีเทาด้วยนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วก็ลิงก์การซื้อนะครับลิงก์การซื้อเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับแปะไว้ข้างล่างใครสนใจก็เข้าไป อุดหนุนกันได้นะสำหรับตัวนี้นะครับทั้งชุดนี้ Xzelix นั่นเอง Lighting Edition เนอะ ดีนะเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันอีกนิดนึงดีกว่า โอ้โหไม่ได้มานั่งรีวิวที่โซฟานี้มานานแล้วถ้าใครติดตามผมมานานก็จะคุ้นเคยกับโซฟาตัวนี้ดีนะครับอ่ะสรุปส่งท้ายคลิปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณแบรนด์ Xzelix นะครับที่ ยังไว้วางใจนะครับในช่อง Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้างเสมอนะครับจัดส่งเสื้อดีๆมาให้รีวิวนะครับทดลองใช้งานแล้วก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับได้รู้จักแบรนด์ดีๆอีกหนึ่งแบรนด์ของประเทศไทยเรานั่นเองนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่น่ารักกับผมเสมอมานะครับพี่แล้วก็อยากจะแนะนำครับเสื้อไม่แพงเลยนะ990 บาทผมว่าไปซื้อหรือว่าไปอุดหนุนกันได้นะส่วนกางเกงเนี่ย recommend ที่สุดกางเกงโคตรดีชอบเนาะเดี๋ยวเอาไปลองใช้งานจริงๆดูนะครับสักเวลาเอาไปซ้อมวิ่งสักหน่อยแล้วกันนะครับแล้วอาจจะทำเป็น short reel หรือว่าคลิปสั้นๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับลิงก์การซื้อเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใน description นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับว่าตามกันไปซื้อได้ที่ไหนนะครับก็สามารถเข้าไปอุดหนุนได้กันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Shopee Lazada นะครับ Shopee ก็จะมีโค้ดส่วนลดนะครับตามเขาเรียกว่าอะไรตามแพลตฟอร์มในวันต่างๆแต่ผมคิดว่าก่อนลดนี่ก็ถูกแล้วนะถ้าได้โค้ดส่วนลดเข้าไปอีกเนี่ยยิ่งคุ้มเลยนะครับก็ แนะนำครับนำเสนอแบรนด์ดีๆจากประเทศไทยอีกหนึ่งแบรนด์นั่นก็คือ Xzelix นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าคลิปต่อๆไปผมจะมีอะไรดีๆมานำเสนออีกสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ เสื้อผ้าดีๆอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยากนำเสนอเลยนั่นก็คือ Xzelix